สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดวงตาพยากรณ์ค่ะ ในวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเรามาตรวจเช็คฮวงจุ้ยกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้นำพลังงานที่เป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะคะเป็นพลังงานธรรมชาติที่มีอยู่จริงค่ะ มาปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่จะให้กิจการร้านค้าบ้านพักอาศัยของคุณเนี่ยมีแต่ความผาสุกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการของเรานะคะ ดวงตาพยากรณ์ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี และวันศุกร์แบบนี้เลยนะคะ เวลาดีๆค่ะ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ ทางช่อง Onerescue ทีวีเตือนภัย ออกอากาศในระบบ C band จานดำค่ะ หมายเลขช่องอยู่ที่ช่อง 191 นั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะว่ารายการดวงตาพยากรณ์ของเรานะคะ ก็จะต้องมีสินแสผู้ที่เก่งมากเลย เชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ ขอต้อนรับเลยแล้วกันนะคะ อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอาจารย์สมพรมาแล้วแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่า แฟนๆนะคะที่อยากจะตรวจเช็คในเรื่องของฮวงจุ้ยสามารถโทรมาปรึกษาเราได้เลยสดๆแบบนี้นะคะ 023470725 ค่ะ รวมไปจนถึง SMS ด้วยนะคะ พิมพ์ข้อความของคุณค่ะ ส่งมาที่หมายเลข 4221144 ค่ะ ข้อความละ 3 บาทเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับใครที่เล่นในเรื่องของแอปพลิเคชัน Line นะคะคุณผู้ชมสามารถมาเข้ากลุ่มกับเราได้ เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะให้คุณผู้ชมเนี่ยติดต่อเราได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ search ID Line เลยค่ะว่า Dragon Eye 191 นั่นเองนะคะ search ปุ๊บ add มาเป็นเพื่อนกันแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งภาพบ้าน ส่งวันเดือนปีเกิดต่างๆนะคะ มาในกลุ่มของเราได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
แล้วขอ ประชาสัมพันธ์นิดนึงอาจารย์พอดีแบบ
ได้ครับ
คันปากอยากจะบอกคุณผู้ชมอะนะคะว่าอีกเร็วๆนี้ไม่นานมากคุณผู้ชมคะทางรายการของเราค่ะ
ครับ
จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาร่วมใกล้ชิดกับทั้งเกศแล้วก็ทั้งอาจารย์สมพร
ครับ
นะคะ เรียกได้ว่าเราจะมาดูฮวงจุ้ยกันอย่างไร เราจะมีไปที่ไหนกันบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องติดตามด้วยละกันนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ส่งแฟกซ์มาหาเราใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
อันนี้เดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวให้ขึ้นเลยแล้วกัน
ครับ อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับคราวที่แล้วที่เราบอกว่าให้ส่งรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับเป็นรีสอร์ทชื่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อรีสอร์ท
Good View Resort นะครับ
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่เมืองกาญนะครับ
อ๋อที่เมืองกาญอันนี้คือเขาส่งรายละเอียดมาเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาอยากจะให้ผมช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเพิ่มขึ้นจริงๆอ่ะผมเห็นปุ๊บผมก็อยากจะบอกว่าตำแหน่งโต๊ะเก็บเงินเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไว้แบบนี้นะฮะมีแต่เงินเข้ามามีแต่ไหลออก
เพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะว่ามันมีตำแหน่งช่องของประตูอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้อาจจะต้องหาวิธีแก้ปัญหาภาพนะครับ
ค่ะ นะคะ
นะ
คือว่าจริงๆการที่เราเนี่ยจะวางตำแหน่งของการเก็บเงินมีส่วนสำคัญในเรื่องของกิจการของคุณ อันนี้เป็น ทางเข้า
อันนี้เป็นภาพของเดิมที่เขาส่งมาตั้งแต่แรกๆทางเข้าต่างๆที่ผมบอกว่าขอเพิ่มเติมนะครับให้ช่วยส่งทางเข้ามาให้ดูเนี่ย
ค่ะ
ทางเข้าไปรีสอร์ทเนี่ยของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าการมองอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้บอกว่าชื่อรีสอร์ทอะไรนะข้างในทำกิจกรรมอะไรเนี่ยพวกเนี้ย
อืม อ๋อ
มันต้องพยายามทำให้โดดเด่น
มันโล่งเกินไปเหรอ
ใช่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 
มันดูแบบว่าไม่รู้ว่าคืออะไรสถานที่นี้คืออะไร
มันเหมือนกับบ้านคนที่เข้าไปเนี่ย
เออบ้านคนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะฮะดังนั้นถ้าเกิดปรับเปลี่ยนได้เนี่ยหนึ่ง ใส่ชื่อ
อืม
นะครับ
ใหญ่ๆหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อให้มันโดดเด่นเพิ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้ตัวพวกนี้น่าสนใจมากขึ้นนะครับส่วนการเล่นสีการอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่แค่บอกว่าโอเคนะข้างในเป็นรีสอร์
ค่ะ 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 ค่ะ
ทอะไรว่าอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ผมต้องบอกอย่างนี้กิจการต่างๆเนี่ยที่คนสนใจนะครับต้องสนใจอย่างแรกก็คือ1ทางเข้า
ค่ะ
นะครับอันดับแรกเลยอันดับที่1คือทางเข้านะครับกิจการจะรุ่งเรืองเนี่ยต้องมีทางเข้าที่ดี
อื
อันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับ2ประตู
ม ประตู
นะครับประตูร้านค้าต่างๆหรือตำแหน่งออฟฟิศของคุณอย่างเงี้ยรีสอร์ทเนี่ยตำแหน่งออฟฟิศนะครับต้องดูนะครับนะอย่างที่3ที่ตามมาคือโต๊ะเก็บเงิน
โต๊ะเก็บเงินค่ะ
นะครับโต๊ะเก็บเงินเพราะว่าการเก็บเงินของรีสอร์ทของโรงแรมของอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งสำคัญ นะครับอันต่อมาก็คือรูปทรงรูปลักษณ์เนี่ยครับอย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะอันนี้แรกๆเนี่ยนะครับจะเป็นรูปทรงที่คราวที่แล้วย้อนกลับไปสักนิดนึงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้นึกภาพออกก็คือเนี่ยภาพผมไม่ต้องให้นึกดูได้เลยในทีวี
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือเป็นหน้าจั่วเหรอคะที่เป็นห้อง
ครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วการทำสามเหลี่ยมหน้าจั่วบางที่ดีบางที่ไม่ดี
ค่ะ แต่ก็สวยดีนะอาจารย์เกดว่า
ถ้าเกิดอยู่เนื่องจากเมืองไทยเป็นเขตเมืองร้อนนะครับการทำรีสอร์ทที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยนะมันก็จะดีมันจะโล่งโปร่งแต่มันจะมีเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องคน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะครับคนอาจจะไม่ค่อยชอบอยู่
ที่หมายถึงว่าคนจะไม่ชอบหมายถึงว่า
คือถ้าเป็นบ้านพักอาศัยผมไม่แนะนำ
อ่า
นะครับเหมือนกับการทำธุรกิจหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเช่นธุรกิจไร่ กาแฟต่างๆที่เขาทำรูปทรงต่างๆเป็นสามเหลี่ยมสุดท้ายมันก็ต้องหยุด
อ๋อ ใช่ใช่
เพราะว่าการทำแบบนี้หมายถึงว่ามันเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
ธาตุไฟส่วนมากจะเป็นคนแก่อยู่ผู้หญิงแก่ผู้ชายจะหายน้อยไป
อ๋อ
ดังนั้นถ้าคุณค้าขายกับผู้หญิงคุณเลือกแบบนี้หรือคนแก่เช่นคุณบอกคุณขายผ้าซิ่นคุณขายผ้าสโลงคุณทำแบบนี้ work
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็ทำแบบนี้ได้ค่ะ
คือเวลาเราดีไซน์ในการทำงานเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไม่ใช่แบ่งส่วนเขาเรียกอะไรดีไซน์ให้ถูกกับงาน
ค่ะ
นะครับต่อมาคือตำแหน่งภาพที่2เขาเนี่ยนะฮะมันเป็นเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยเขามีสไลด์เป็นห้องต่อไปเนี่ยนะครับดังนั้นไอ้ตำแหน่งพวกนี้จะต้องคอยดู นะครับคือถ้ามันเป็นกระจกแล้วมันเปิดอยู่ตลอดเป็นผ้าม่านต่างๆผมแนะนำว่าใส่เป็นรูปภาพน่าจะดีกว่า
หมายถึง
เช่นภาพยินดีต้อนรับรีสอร์ทอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวยงามกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเปิดโล่งไปปุ๊บเนี่ยเขาเรียกมันเดินไปแล้วมันทะลุอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเขาบอกจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ถึงแม้มันจะเป็นประตูเนี่ยมันก็ควรทำให้ทึบ
อ๋อ welcome อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ มีภาพต่อไปไหมครับ
นะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพต่อไปอันนี้เป็นห้องนอนแล้วอาจารย์
โอ้อันนี้มาถึงนี่เป็นตอนที่ผมอยากจะบอกตอนที่2นะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าทีมงานขึ้นภาพมาแล้วเนี่ย
อ่า ไม่เป็นไรไหนๆคุณผู้ชมเห็นแล้ว
นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ดูรายการดวงตาพยากรณ์มาระยะเวลา1ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับผมบอกว่า ดวงมีปัญหาอะไรมีปัญหาแก้อะไรต่างๆไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผมแนะนำให้คุณเนี่ยนะฮะข้อแรกก็คือตำแหน่งเตียงนอนของคุณ นะ
ค่ะ
คุณบอกว่าดวงไม่ดีต้องไปไหว้พระดูดวงแล้วก็บอกกุ้มใจ
เครียดกว่าเดิมอีกอาจารย์พอแบบว่าดวงไม่ดีอย่างเงี้ย
ผม นะครับ ใช่นะครับสิ่งแรกสิ่งที่คุณจะแก้ปัญหาของตำแหน่งของคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตำแหน่งเตียงนอน
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเตียงนอนคุณจัดได้ดีนะครับ ส่งผลกับตัวคุณเมื่อไหร่ ช่วงที่จังหวะที่คุณไม่ดีมันเหมือนกับเบรกพลังงานเหมือนคุณมีซื้อรถอะมีประกัน
ค่ะ
ประเภทหนึ่ง ถึงแม้คุณจะเฉี่ยวชน ปัญหานั้นต่างๆก็มีคนช่วยคุณแก้ไข
ค่ะ
ดังนั้นคือข้อสำคัญที่ผมบอกแต่ตอนนี้ถ้าถามผมผมอยากให้ทุกคนที่ดูรายการผมเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาสอบถามว่าวางอย่างไงถึงจะดีตำแหน่งเตียงนอนยังไงถึงจะดีนะครับนะอย่า
ใช่ บางคนอาจารย์บางคนบอกว่าเนี่ยลูกก็ดื้อมันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยใช่ไหม
ใช่
แฟนก็แต่งงานกันแล้วก็ดูพอแต่งงานไปย้ายมาอยู่บ้านนี้แล้วดูแฟนเปลี่ยนไปมันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหม
เขาเรียกเตียงหัก
เตียงหักติดขาเตียงกำลังจะหักอย่างเงี้ยอาจารย์รวมไปจนถึงแบบสาวๆบางคนที่อาจารย์ก็เคยพูดไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมฉันก็สวยอ่ะฉันก็หน้าตาไม่ได้แย่ทำไมฉันยังไม่มีแฟนใช่ไหมคะอาจารย์บอกเคยบอกว่าที่
นะอันเนี้ยชัวร์แน่นอน นะครับ ครับ ครับ
สาวๆบางท่านเนี่ยเลี้ยงสุนัขก็มีผลที่จะทำให้
คืออย่างนี้ครับถ้าสุนัขเนี่ยเราเวลาไปวางในตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับหรือทิศทางที่ผมบอกบางทิศทางเนี่ยนะ
ค่ะ อ่าค่ะ
มีโอกาสตายเลย
มันกระตายเลยเหรออาจารย์
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่ามันเลี้ยงในบ้านแล้วมีโอกาสตายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับคือไปวางในตำแหน่งนั้นอ่ะมันเขาเรียกว่ามันโดนกิน
อ๋อถ้าเกิดว่าบ้านคุณผิดฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
นะครับนะอันเนี้ย ถูก และอีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าแหมฉันจะซื้อบ้านทั้งทีมอยากจะเชิญสินแสแต่ไม่กล้าเชิญแล้วส่งแบบมาให้เขาดูอย่างเช่นแบบบ้านอาจจะสมมติว่าวันนี้อย่างวันนี้ผมมีตอนเช้าผมมีลูกค้าท่านหนึ่งให้ผมไปดูนะเป็นโครงการค่อนข้างใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มูลค่าไม่ต่ำกว่า25ล้านขึ้นไป
โหอาจารย์ขอสักล้านได้ไหมอะ
นะครับ ส่งแบบมาให้ผมดูก่อนผมบอกแบบบ้านอ่ะดี
<laughs> ค่ะ
แบบแผนที่นะครับดี
อันนี้คือบ้านใช่ไหมคะ
แบบแผนที่จริงๆอะนะเวลาแผนที่เข้าไปมีตำแหน่งกี่หลังกี่หลังโครงการของ
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะอ๋อโครงการบ้าน
ทั้งโครงการนะครับ
ค่ะของทั้งโครงการค่ะ
ดีไซน์บ้านก็สวยทุกอย่างดีหมดเลย
ค่ะ ลงตัวเป๊ะ
ใช่ไหมครับก็เลยเชิญผมไปดูผมบอกโอ้โหพอเดินไปดูปุ๊บการที่ขับรถไปดูเห็นปั๊บเลยก็อย่างแรกคือเขาบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างชิดกับไฟฟ้าแรงสูง
อ๋อ
ไอ้พวกนี้เราต้องระวัง
หมายถึงว่าทุกหลังเลยเหรอคะหรือว่า
คืออย่างนี้เขาเป็นเอาคือโครงการนี้มันอยู่บนถนนที่เขาเรียกว่าเส้นไฟฟ้าแรงสูงผ่ากลางของพื้นที่เวลาเขาดีไซน์เขาก็เลยบอกว่าดีไซน์เว้นไว้ตามกฎหมายบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีสายไฟแรงสูงเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการเว้นผมจำไม่ได้ว่าเว้นกันกี่เมตรเขาก็เลยทำเป็นสวนสาธารณะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเสาไฟเนี่ยติดกับตัวบ้าน
ค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยหลังนี้มีคนซื้อแล้วจองไปแล้วอยู่ๆปล่อยหลุด
อืม อ๋อหมายถึงว่าอยู่ๆคือก็ทำเรื่องให้กู้ไม่ผ่านอย่างนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ใช่นะครับผมก็เลยบอกว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยไม่ค่อยดีถ้าจะซื้อเนี่ยมันต้องแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่อีกสองหลังข้างหน้าสามหลังข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ดีใหญ่เลยยิ่งชิดมันเท่าไหร่นั่นเขาเรียกตำแหน่งที่ไม่ดีเขาเรียกตำแหน่งซัว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ
นะครับดังนั้น
ืม
การจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยเวลาส่งไปให้แบบให้สินแสบอกอึ้งดี นะไม่กล้าบอกโอ้ยอย่าเชิญไปเดี๋ยวมีปัญหาเขาแพงเขาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะเขามีแบบให้คุณดูแค่นั้นอ่ะสิ่งแรกผมไม่เห็นแต่ดังนั้นรายการผมบอกว่า
อ่า <laughs> ค่ะ อืม
หนึ่งฟรีนะครับ
ค่ะ
add ไลน์ส่งภาพมาให้เราดู
อืม อืม
เราตอบในรายการนะ ตอบแบบชัดเจนด้วยนะไม่รู้ว่าคุณจะได้แบบได้สิทธิพิเศษทุกอย่างเลย
ค่ะ คือแบบตั้งแต่แรกเลยหมายถึงว่าจะได้เห็นทั้งตั้งแต่ทางเข้าบ้าน
ใช่ครับ
ถนนว่าอยู่ยังไงว่าเป็นยังไงข้างๆมีต้นไม้อะไรอยู่ใกล้ทุ่งนาหรือไม่อย่างนี้อาจารย์
คือตอนนี้พอบอกว่ารายการเราครบ1 ปีเนี่ย ทางทีมงานก็บอกว่าช่วยเน้นหน่อยนะอาจารย์เวลาเราจะดูเนี่ย
ค่ะ
บ้านหนึ่งหลังเราดูอะไรบ้าง
อ่า
นะ
อืม
หนึ่งเราดูตั้งแต่ทางถนน
ถนนหน้าบ้านเลย
นะครับถนนทางแยกทางต่างบ้านเราอยู่หลังที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับหน้าบ้านเราหันยังไง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอเปิดประตูเข้ามาเราเป็นห้องโถงห้องโถงเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับต่อมาเสร็จปุ๊บดูห้องโถงดูห้องน้ำดูบันไดดูห้องครัว นะดูห้องนอน
อืม ค่ะ
นี่นะครับอันนี้คือหลักของการที่เราจะดูฮวงจุ้ยที่ดี
อืม
นะครับดังนั้นเวลาเราถ่ายภาพเราก็ต้องพยายามสื่อให้ผมเห็นภาพแบบนี้
ค่ะ
คุณจะได้ไม่เสียตังค์
อืมนะ
นะครับ
จริงๆคุณผู้ชมดังนั้นแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องคิดเยอะค่ะอย่ามัวรอช้านะคะโทรเข้ามานะคะปรึกษาเราได้เลยนะคะในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านของคุณว่าก็อยากจะจัดให้มันรวยอ่ะอาจารย์นะว่าตอนนี้ตำแหน่งที่ฉันวางเนี่ยถูกแล้วหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมสามารถโทรมาได้สดๆแบบนี้และที่สำคัญอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มาทำเพื่อค้ากำไรแต่อย่างใดเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรมาปรึกษาได้ตอนนี้เลยนะคะสดๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
023470725 นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงข้อความด้วยนะคะที่หมายเลข 4221144 ค่ะ SMS ข้อความละ 3 บาทเท่านั้นเองค่ะอาจารย์มี SMS ค่ะบอกว่าติดตามชมรายการมาตลอดเลย พัฒนารายการเรื่อยๆนะคะแน่นอนเพราะว่ารายการของเราครบรอบแล้ว
ครับ
1 ปีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมด้วย
เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งผมจะบอกว่าเวลาเราเลือกคนเลือกอะไรต่างๆเนี่ยเรามาคุยเรื่องโหงวเฮ้งบ้างนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับพอเราคุยเรื่องบ้านเสร็จมันสัมพันธ์กับเรื่องคน
ค่ะ ดีเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนก็คือโหงวเฮ้ง
ค่ะ
นะครับต่อมาก็คือดวงเนี่ยผมจัดให้เป็นเต็มๆเลยสำหรับคนทุกคนที่ชอบดูดวงก็เป็นวันศุกร์
ค่ะ
นะครับดังนั้นฮวงจุ้ยกับโหงวเฮ้งเนี่ยผมอาจจะคุยอย่างนี้ก็คือเป็นวันพฤหัส
อ๋อใช่ ค่ะ
นะครับเพราะว่าทีมงานบอกว่าแหมเวลาเลือกพนักงานแล้วพนักงานลาออก
นะคะเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวนั่งตำแหน่งนี้
มีส่วนใช่ไหมอาจารย์
ออกประจำนะลูกค้าผมมีเยอะแยะนะครับ
ค่ะนะคะบางคนก็บอกว่าโอ๊ยทำไมโอ๊ยเป็นจริงนะอาจารย์เกดเคยเห็นเพื่อนก็พูดกันมาว่านั่งตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันร้อนมันทำงานมันไม่อยากอยู่กับโต๊ะอะทำงานอะอยากจะไม่อยากทำงานไม่อยากจะไปทำงานมันมีผลเหรอคะอาจารย์
ครับผม ใช่ แน่นอนครับ
หรอมันนั่งไปทิศทางชงกันอะไรอย่างนี้เหรอคะอาจารย์หรือ
นะฮะ ก็คราวที่แล้วเนี่ยเราเคยบอกเลยใช่ไหมครับว่าตำแหน่งนั่งออกมาเป็นตำแหน่งประตูเนี่ยแล้วเปิดแล้วก็เป็นทางเข้าเดินมาเคลียร์มาตลอดเลย
ค่ะ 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 นะคะตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านมาพร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
เบญจาค่ะ
คุณเบญจา
ค่ะ
โทรจากจังหวัดอะไรคะ
อ๋อสมุทรปราการจ้ะ
อยู่สมุทรปราการอุ้ยอย่างนี้ได้รับผลกระทบอะไรจากควันขยะหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ ก็ เขาไปอีกทางหนึ่งค่ะ
เอาเข้าไปอีกทางหนึ่งโอ้โชคดีมากๆเลยนะคะคุณเบญจา
ค่ะค่ะ
คุณเบญจาวันนี้ปรึกษาฮวงจุ้ยนะคะเป็นบ้านเหรอคะหรือว่าเป็นกิจการ
ค่ะ บ้านเป็นบ้านแฝดค่ะ
บ้านแฝดหันหน้าทิศไหนคะ
อ๋อหันหน้าทิศตะวันตกค่ะ
หันหน้าทิศตะวันตกบ้านแฝด2ชั้นเนาะ
จ้ะ
ค่ะหันหน้าทิศ
บ้านชั้นเดียวค่ะชั้นเดียว
อ๋อบ้านแฝดชั้นเดียวค่ะหันหน้าทางทิศตะวันตกนะคะ
ค่ะ ค่ะบ้านเลขที่29
ค่ะ โอเค คุณเบญจา
29/13ค่ะ
ค่ะคุณเบญจาอยากจะปรึกษาอาจารย์เรื่องอะไรคะวันนี้
ถามว่าบ้านนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อบ้านนี้เป็นยังไง
จริงๆบ้านคุณอยู่ทางทิศตะวันตกตอนนี้นะครับอย่างแรกที่ผมจะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกก็คือเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะดี
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดในตำแหน่งต่างๆเช่นถ้าคุณจัดให้ดีรับพลังงานดีๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคุณต้องมีน้ำ
ค่ะ
หน้าบ้านมีน้ำหรือยังคะคุณเบญจา
ค่ะ อ๋อมีค่ะ
มีอ่างน้ำใช่ไหม
นะครับถ้าคุณมีอ่างน้ำเนี่ยคุณต้องพยายามดูหน่อยนะครับโดยเฉพาะเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยเป็นบ้านแฝดเนี่ยนะครับหลังติดกันอย่างเงี้ยขยะเนี่ยคุณอยู่ทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าไปอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
แสดงว่าออกมาอยู่ซ้ายมือ
นะครับคือตอนนี้ถ้าคุณวางแบบนี้นะครับคุณพยายามเก็บขยะของคุณที่ของคุณเขาเรียกนะขวามือใช่ไหมของคุณใช่ไหม
ค่ะ
ซ้ายค่ะ
จ้ะ
ถ้าซ้ายใช่ไหมครับถ้าซ้าย
อาจารย์ ซ้ายซ้ายเพราะว่าหันหน้าออกไปอยู่ซ้าย
หันหน้าโอเคคุณเก็บให้เรียบร้อยได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
มันจะหมายถึง
ก็เก็บทุกวันละค่ะ
พยายามอย่าให้หนึ่งอย่างแรกคือเก็บให้มันมิดชิดมีถังมีฝาปิดมันจะทำให้เรามีเรื่องการเงินการทองที่ดีขึ้น นะแสวงโอกาสต่างๆได้ดีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยรับพลังงานโชคลาภแล้วตำแหน่งน้ำที่คุณวางอยู่เนี่ยดูสักนิดนึงว่ามันมีการเคลื่อนไหวไหมถ้าไม่เคลื่อนไหวคุณใส่ปลาหางนกยูงก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
นะครับแล้วอีกนิดนึง
ค่ะ
บ้านคุณทางทิศใต้นะครับเอ้ยไม่โทษทีทิศตะวันตกนะครับ
ตะวันตกค่ะ
จ้ะ
คุณวางพรมเช็ดเท้าขาวแดงให้ผมนิดหนึ่งอยู่ด้านหน้า
จ้ะจ้ะ
วางหน้าบ้านทางเข้าประตู
นะเท่านี้คุณก็น่าจะถูกแล้วแล้วคราวหน้าคุณก็ดูทีวีว่าท่านนายกเขาใช้รถอะไร
<laughs> ไม่ใช่อาจารย์ไม่เกี่ยว
นะ
ที่ตะกี้ฝันนะฝันแล้วไม่เอาอาจารย์
ไม่เกี่ยว อ๋อเหรอ
นี่แหละงวดหน้าถูกแน่นอน
ทำไมคุณเบญจาฝันแล้วคุณเบญจาไม่เอาล่ะ
จ้ะ ฝันแล้วไม่เอาได้ดูไปเอา407
อ๋อ พลาดเลย
ครับ
404ก็มีไม่เอา
อืม
ก็เนี่ย
โดนค่ะ
งวดนี้รีบทำนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะได้มีโชคลาภเข้ามาหาเรา
จ้ะ ค่ะค่ะ
และอย่างหนึ่งคุณจัดบ้านเนี่ยนะคุณได้ประโยชน์แน่นอนเพราะ
ค่ะ
จ้ะ
ว่ามันเป็นพลังงานธรรมชาติที่มีอยู่จริงในการส่งเสริม
อาจารย์ทำไมย้ายบ่อยจังเลย
อะไรนะครับ
ย้ายทิศทางบ่อยจังเลยชอบย้ายอ่ะ
ไม่ได้ อะไรนะครับย้ายทิศ
ย้ายทิศทาง
ชอบย้ายแบบว่าย้ายของอะไรเงี้ยชอบย้ายบ่อย
อ๋อตัวคุณเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชอบอ๋อชอบจัดบ้านบ่อย
คือ คุณจัดบ้านบ่อยๆเนี่ยดีอย่างแรกคือการทำบ้านให้เราเนี่ยมีการ
ค่ะ ค่ะ
action อยู่ตลอด
อ๋อจ้ะ
นะครับเพียงแต่ถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยผู้ชายเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึง
ค่ะ
ๆอ้าว
นะครับผู้ชายค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรนะกลับบ้านช้านิดนึง
ยังไงคะอาจารย์ <laughs> จริงเหรอ
อ๋อไม่เป็นไร
ยังไงนะคะคุณเบญจา
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรคุณเบญจาบอกไม่เป็นไร
อ๋อขอให้เงินถึงใช่ไหมครับ
ค่ะเงินถึงก็พอ
โอเคแสดงว่าผู้ชายกลับบ้านดึกสิครับ
<laughs>
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณเบญจาอยู่บ้าน
ค่ะส่งเงินอย่างเดียวค่ะ
อ๋อส่งกันอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
นะคือบ้านของคุณเนี่ยนะผู้ชายเนี่ยนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นไม่ค่อยกลับบ้านนะครับแต่ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะต้องกันเขาเรียกอะไรนะมีความรับผิดชอบสูงที่ดูแล
จ้ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
แล้วบ้านหลังเนี้ยส่วนมากโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีผู้หญิงเยอะ
จ้ะ
คุณเบญจามีลูกไหมคะ
นะครับ
มีลูกผู้หญิงนั่นเลยค่ะ
โอ้จริงด้วยอาจารย์
มันเป็นอย่างนี้แหละครับนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะออกกึ่งผู้ชายนิด
ค่ะ
มีทอมด้วยเหรอคะจริง
จ้ะจ้ะจ้ะนักเลงด้วยค่ะนักเลง
มีนักอ๋อเป็นนักเลงห้าวๆหน่อยห้าวๆหน่อย
ๆเห็นไหม คือมันเป็นสภาพแวดล้อมที่บอกคุณเพราะบ้านคุณแฝดเนี่ยไม่ว่าคุณจะแฝดติดซ้ายหรือติดขวามันก็จะบอกเหตุปัจจัยด้วย
ค่ะ
อ
นะครับผมฟั
ค่ะ
ืม
งจากคุณพูดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งที่คุณบอกมาต่างๆรวมทั้งถังขยะที่คุณพูดกับผมเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นเอฟเฟกต์
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ใครไม่ว่าคุณเบญจาคนเดียวหรือคนอื่นก็ได้ที่ดูในรายการ
ค่ะ ค่ะ
ถังขยะข้างหน้าบ้านเราเนี่ยต้องพยายามเก็บให้เรียบร้อย
ค่ะ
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 ผมใช้คำพูดว่าหน้าบ้านหน้ามองได้ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยโอเค
ค่ะ
ค่ะนะคะโอ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผมยินดีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีคุณเบญจาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเลยที่แบบว่าบ้านคุณเบญจาอยู่สมุทรปราการแล้วไม่โดนควันนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตรวจเช็คฮวงจุ้ยกันต่อค่ะ
ครับผม ครับผม